แม่มดน้อย 25 มิถุนายน 2567 ข่าวแรกนะคะเด็กซอนมอบงานตรวจสอบเรือ USA เด็กซอนผู้ตรวจสอบโครงสร้างเรือ ส่งมอบงานตรวจสอบเรือ USA ด้วยมาตรฐานสากลโลกหนึ่งเดียวในไทย ข่าวต่อไป FM จ่อระดมทุน ไตรมาส 3 นี้ บริษัทฟู้ดโมเมนต์จำกัดมหาชน FM ผู้นำการพัฒนาอาหารแปรรูปปรุงสุก คือ Added Value Product CAV Products ที่เพิ่มมูลค่าได้ตรงใจผู้บริโภคที่มีการเปลี่ยนแปลงความต้องการอย่างต่อเนื่อง ภายใต้เทคโนโลยีและนวัตกรรมการผลิตที่ทันสมัย ล่าสุดเตรียมระดมทุนเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ภายในไตรมาส 3 ปีนี้ นำทัพโดยณัฐพล ดุษฎีโนด CEO พร้อมทีมงานคุณภาพ มีความเชี่ยวชาญมากกว่า 40 ปี มาพร้อมกับความแตกต่างของโมเดลธุรกิจเน้นฟู้ดที่เป็นปลายน้ำสร้างมูลค่าเพิ่ม เจาะกลุ่มลูกค้าพรีเมียม ไม่แปลกใจกำไรสูงปรี๊ด มีบริษัทออฟเอเชีย แคปิตอล จำกัด เป็นที่ปรึกษา เตรียมขายหุ้น IPO 376 ล้านหุ้น เร็วๆนี้ หุ้นดี อนาคตไกล ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงคร้า ข่าวต่อไปแรงซื้อแบงก์แม่มดน้อย เห็นแรงเห็นพลัง ซื้อหุ้นแบงก์ BBL KBank TTB SCB แล้วชื่นใจคร้า โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE.com